ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม กับเล็ก เกษตรหลังบ้านนะครับ วันนี้ วันนี้ ผมก็จะมาแบ่งปันความรู้นะครับผม เกี่ยวกับการขยายพันธุ์ไผ่ครับ ผู้ชม ทุกท่านนะครับ สามารถรับชมได้ ทางช่องทาง YouTube อย่างนี้เป็นประจำนะครับผม วันนี้ก็จะมีสาระดีๆนะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆกับการขยายพันธุ์ไผ่นะครับ นี่ก็เป็นต้นไผ่ตรงนะครับ พันธุ์ไผ่ตรง วันนี้ผมก็จะมาขยายพันธุ์โดยการใช้ แขนง นะครับ ใช้แขนงในการชำนะครับ ชำแขนงเพื่อให้ ออกรากและเพื่อให้แตกยอดนะครับ เอาอย่างไงบ้างนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหน อย่างอื่นนะครับ ผมก็ต้องเอา นี่นะครับ ผมก็จะเลือก ผมก็จะเลือกเป็นแขนง เลือกแขนงที่มันสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราดึงมาเลยครับ เนี่ย ดึงมาเลย ผมจะเอาสักสองอันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำนะครับ ตัวนี้เราก็ วัดระดับ ให้ได้ ขนาดขวดที่เราต้องการขวดนะครับ ถ้าขนาดเท่าขวดที่เราจะทำในขวดนะครับ ก็จะได้ประมาณ ประมาณนี้นะครับ เอาประมาณนี้อ่ะ นี่ผมก็จะตัดทิ้งเลย นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ได้ประมาณขนาดนี้ นะครับ แล้ววิธีทำทำยังไง ครับผมตามผมมาเลยครับ ครับ หลังจากที่เราได้ ไป ตัดมานะครับ ให้ได้รูปแบบนี้นะครับ บางคน บางท่าน ต้องการยาว หรือว่า มีขวดยาวกว่าขวดนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ทีนี้ ผมก็จะเอา เท่าเท่าขวดนี้นะครับ เนี่ย เท่าขวดนี้ นะครับ ถ้าเราวัดดูว่า มันสูงกว่าขวดนะครับ แล้วก็ตัดออก แล้วก็ตัดออกนะครับ เราอย่าตัดตรงข้อนะครับ เพราะว่าตาแตกตรงเนี้ยมันจะ มันจะออกตาแตกยอดยอดใหม่นะครับ มันจะแทงออกตรงยอดตาแตกนี้นะครับ แล้วก็ตัดให้ ให้เหนือไปนะครับ นี่นะครับ ให้เหนือ ให้เหนือข้อต่อตาแตกไว้นะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็วัดดูนะครับวัดดูขนาด นี่นะครับ ก็ให้ได้ให้ปิดฝาได้พอดีนะครับ ทีนี้จากนั้นเราต้องเตรียมนะครับก็คือ น้ำยาเร่งรากครับ สูตรนี้ผมก็คิดค้นขึ้นมาเองนะครับก็คือ กะปิ กะปิหนึ่งส่วนแล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลัง ครึ่งขวดนะครับก็คือ กะปินี่ครึ่งช้อนแกงนะครับ แล้วก็ เป็นคาราบาวหรือ เอ็ม ร้อยก็ได้ครับ ขอให้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับครึ่งขวดนะครับแล้วก็มาผสมกันนะครับมันก็จะได้เป็นสูตร น้ำยาเร่งรากนะครับผม จากนั้นเราก็ นะครับ นี่นะครับจุ่มครับ จุ่มแช่ลงไปเลยครับ แช่เพื่อเราจะเร่งราก นะครับเร่งรากเพื่อจะให้ให้มันมีรากเร็วๆแล้วก็มันจะให้ตาแตกมันแตกดีๆนะครับ นะครับจุ่มไปแป๊บเดียวครับ นี่ครับประมาณแค่นี้ครับ นะครับ ทีนี้ พอเสร็จแล้ว นะครับเราก็จะเอามาแช่ไว้ในขวดนะครับ เอาน้ำแค่แค่ก้นๆนะครับไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาถึงเยอะนะครับเอาเอาแค่นิดหน่อยนะครับเอาแค่เพื่อ ตรง ตูดของแขนงนะครับได้จุ่มน้ำนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ใส่ลงไปเลยครับอย่างนี้ครับ ประมาณสัก สองอาทิตย์ นะครับสองอาทิตย์แล้วมันก็จะแตกมาตรงข้อตาแตกนะครับ แล้วเราก็ปิดฝานะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่ร่มครับ นะครับ นี่ครับผมก็จะมีตัวที่ผมทำไว้นะครับที่ว่ามันแตกยอดมาแล้วครับ นี่นะครับที่ผมได้ ได้ได้ชำไว้นะครับตอนนี้มันก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ นี่นะครับจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สังเกตได้ว่ามันมี มันมียอดนะครับแทงออกมานะครับเนี่ย นี่นะครับ ยอดแทงออกมาตรงข้อนะครับ นี่นะครับ ตรงข้อต่างๆนะครับเนี่ยที่เรา ตรงยอดตาแตกตรงนี้ครับมันจะออกมานะครับเป็นกลุ่มออกมาเลยครับยอด นี่นะครับ นี่นะครับ ติดทุกอันเลยครับ นี่นะครับ แตกทุกข้อครับ การันตีครับ นี่ครับ นี่กำลังออกครับเนี่ย พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ พอแตกยอดอย่างนี้ปั๊บแล้วนี้เราก็จะเอามา อนุบาลนะครับ เอามาชำไว้กับ ถุงดินนะครับ ทีนี้เราก็จะเป็นการ จะให้รากตรงนี้มันออกนะครับ เราต้องเอามาใส่กับถุงดินนะครับ ตรงนี้รากมันก็จะออก แล้วก็เสียบไปเลยครับ นี่นะครับไม่ต้องเสียบลึกครับ นี่นะครับ เสียบ นี่นะครับ นี่นะครับ เสียบไว้อย่างนี้นะครับ นี่เรานี้เราก็รอการเจริญเติบโตนะครับ รอ ยอดตรงนี้นะครับ มันแตกสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ รอว่าประมาณสักเดือนหนึ่ง หรือสองเดือนนะครับ ประมาณนั้นครับแล้วรากมันก็จะออกเองนะครับ ตามธรรมชาติของมันเอง นะครับ นี่ก็คือวิธีการ เอากิ่งไผ่นะครับ มามาชำเพื่อขยายพันธุ์ไผ่นะครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปตัดต้นไผ่ ไม่ต้องไปตัดต้นไผ่มาชำ ให้เสียเวลานะครับ อันนี้เราก็สามารถเอาไปปลูกได้ครับ ท่านมีรากปั๊บเราก็ไปปลูก มันก็จะ แตกขึ้นมาเองครับ นี่นะครับ ทำง่ายๆครับ จากแขนงไผ่นะครับ นะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ต่อเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ กดแชร์ กดไลค์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถ กด ติดตามได้นะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ ของเล็กเกษตรหลังบ้านได้นะครับผม ก็เรื่องราวดีๆ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า จะมีคลิปอะไรใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูก็อย่าลืมติดตามนะครับผมในช่องของเล็กเกษตรหลังบ้านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ